สวัสดีครับ หลังจากที่เราส่ง quest ของ อี พี ที่แล้วเสร็จนะครับ เราก็จะเข้ามาในเมืองนะครับ เพราะว่า quest มันจะพาเราเข้ามาในเมืองนะครับ อันนี้ก็จะมีตัว quest ถัดไปให้เราไปตามหา เอ็น พี ซี ต่างๆในเมืองนะครับ แต่ว่าอันนี้เราจะยังไม่ทำ quest ก่อนนะครับ เราจะไปดูระบบกิลด์กันครับ ตัวระบบกิลด์นะครับ เราสามารถดูที่ Community ตรงนี้ครับ นี่ครับกิลด์ครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของกิลด์นะครับ แล้วก็เป็นข้อมูลของสมาชิกกิลด์นะครับ อันนี้เราสามารถดูคนที่อยู่ในกิลด์นะครับ เวลามีคน on เราสามารถเชิญเขาเข้ามาในปาร์ตี้อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวประกาศกิลด์นะครับ ประกาศกิลด์ก็จะมีประกาศต่างๆที่หัวกิลด์รองกิลด์ได้ระบุเอาไว้นะครับ ในนี้ก็จะเป็น Discord กิลด์แล้วก็เป็นรหัสบัฟบ้านนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวทหารรับจ้างของกิลด์นะครับ อันนี้เราสามารถยืมทหารรับจ้างของกิลด์ได้เลย โดยที่แบบไม่ต้องเสียสปิน่านะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น guild bar นะครับ นี่ครับตัว guild bar นะครับ อย่างแรกที่ผมอยากจะแนะนำก็จะเป็นตัวร้านค้ากิลด์นะครับ นี่ครับร้านค้ากิลด์จะอยู่ตรงนี้ครับ จะมีให้เรากดซื้อ item ขาย item เหมือนกับร้านค้าในเมืองเลยครับ แล้วก็ตัวร้านค้ากิลด์นี่มันสะดวกกว่าตรงที่ถ้าสมมติว่าเราไปอยู่ตาม map ต่างๆ เราไม่จำเป็นต้องเข้าเมืองเลยครับ เราก็สามารถเข้ามาใน guild bar เพื่อจะเปิดร้านค้ากิลด์ได้เลยนะครับ แล้วก็นี้ผมจะดู item ในนี้นะครับ item ที่ขายก็จะมีพวกเรไวต้า มีพวกใบ warp ไปเมืองต่างๆนะครับ ซึ่งในตัวร้านค้ากิลด์นะครับ ราคาของที่ขายในนี้ก็จะแบบราคาถูกกว่านะครับ ถูกกว่าในตัวเมือง จริงๆตัวใบ warp ตัวนี้ครับ ถ้าสมมุติว่าเราเป็นมือใหม่แล้วก็เวลาไปเมืองต่างๆ จะไปกรอกโค้ดอะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถซื้อใบ warp ตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ ไม่จำเป็นต้องซื้อที่บอร์ดเสมอไปนะครับ แล้วก็ตัวใบ warp แล้วก็บางอย่างมันก็จะมีการปลดล็อกตามเลเวลของเรานะครับ แล้วก็ถัดมาครับ ถัดมาก็จะเป็นตัว mage guild นะครับ อันนี้ mage guild ก็จะเดินตามเรามานะครับ mage guild ก็จะมีเป็นระบบต่างๆให้เราเลือกดูนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวเขาวงกตกิลด์นะครับ ตัวเขาวงกตกิลด์ อันนี้ก็จะใช้มานาในการเข้าไปนะครับ นะครับ ตัวเขาวงกตกิลด์จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเป็นเขาวงกต ให้เราหาประตูขึ้นไปชั้นถัดไปประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวก monster อะไรแบบนี้ดักอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้ถ้ามากับคนในกิลด์หลายๆคนก็จะเคลียร์ได้ไวกว่านะครับ แล้วก็ได้หาประตูได้ง่ายกว่าด้วยครับ นี่ครับ หลังจากที่เราตี monster ในเขาวงกตกิลด์มันก็จะ drop พวกเหรียญ พวก item แล้วก็จะมีพวกหินสี พวก สมุด พวกหนังสือที่เป็นหนังสือ skill นะครับ พวก ของที่ใช้เปลี่ยนแปลงรูปร่างอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้เราก็สามารถ drop ได้จากเขาวงกตกิลด์นะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะ เล่นให้ดูแค่ชั้นเดียวเฉยๆนะครับ นี่ครับ มันจะมีพวก monster แล้วก็มีพวกบอสด้วยนะครับ แล้วก็มีพวกกล่องอะไรแบบนั้น อันนี้เราก็ไปชั้นถัดไปนะครับ แล้วก็เราจะกลับไปที่ร้านเหล้านะครับ แล้วก็อันนี้ mage guild ก็จะเดินตามเรามาเรื่อยนะครับ อันถัดมาก็จะเป็นตัว วิหารกักกันวิญญาณ ไม่สิ ต้องเรียกว่าวิหารกักวิญญาณ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวบอสกิลนะครับ อันนี้ถ้าสมมติว่า หัวกิลหรือรองกิลเปิดบอสกิลนะครับ เราก็สามารถเข้าไปตีได้นะครับ แต่ว่าปกติ แต่ละกิลก็จะมีการนัดกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไปตีบอสกิล ตัวบอสกิลถามว่าตีแล้วมันได้อะไร มันก็ได้ตัวเหรียญนะครับ ตัวเหรียญ มา จัดการปรับปรุงตัว guild bar นี่ครับ ปรับปรุงพวกอุปกรณ์ใน guild bar นะครับ อย่างเช่น ในกิลนี้ก็จะมีการ ลงทุนในไปในตลาดที่แบบลดภาษีลดค่าธรรมเนียมลงนะครับ แล้วก็มีพวก buff อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ อันถัดมาก็จะเป็นตัว guild quest นะครับ guild quest นี่ก็จะมี แสดงพวก quest ต่างๆ ให้เราไปทำนะครับ ซึ่ง การทำ guild quest ก็จะมีผลกับการ ที่มีจำนวนเงินทุนกิลด์เพิ่มขึ้น แล้วก็มีพวก item ที่เราได้จากการทำ guild quest ด้วยนะครับ ถามว่าเงินทุนกิลด์เอาไปทำอะไรนะครับ ก็จะเอาไปใช้ในการจัดการร้านค้าอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับตัวเงินทุนกิลด์ แล้วก็ อันนี้ถ้าเราทำ guild quest ไปเรื่อยๆครับ มันจะมีระบุอยู่ว่า ทำ กี่ quest ถึงจะได้หนึ่งเหรียญ ซึ่งตัวเหรียญกิลด์ตรงนี้ครับ มันจะใช้ในการเปิดบอสกิลด์นะครับ ก็ อันนี้เราสามารถ เข้าไปใน ห้องส่วนตัว ที่เป็นของสมาชิกกิลด์ได้ด้วยนะครับ นะครับ อันนี้ผมก็จะเข้าไปให้ดูนะครับ นะครับจะเป็นห้องส่วนตัวของสมาชิกกิลด์นะครับ อันนี้ แล้วก็ เวลามา ห้องส่วนตัวของคนอื่นนะครับ มันจะมีพวกบัฟบ้านอยู่นะครับ อันนี้เราก็จะสามารถ กดกินได้นะครับ แล้วเราก็จะได้เป็นตัวบัฟมานะครับ เป็นบัฟชั่วคราวนะครับ มันจะมีผลอยู่ สิบสอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ผมจะกลับไปที่ guild bar นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ การที่เราจะเข้าไปในห้องของสมาชิกกิลด์นะครับ สามารถเข้าได้อยู่สองแบบนะ ก็คือกดที่เมนูตรงนี้ แล้วก็กดที่ Terminus นะครับ แล้วก็ กด ไปห้องของฉันนะครับ แล้วก็ไปที่สมาชิกกิลด์ตรงนี้ครับ เราก็สามารถเข้าไปในห้องของสมาชิกกิลด์ได้นะครับ แล้วก็อีกแบบนึงก็คือเราเข้ามาใน guild bar แล้วก็เข้าไปทางนี้ครับ ก็จะสามารถไปห้องของสมาชิกกิลด์ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันนี้ผมจะเข้าไปในห้องส่วนตัวต่อนะครับ นะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็จะยังไม่มีห้องส่วนตัวนะครับ เราก็สามารถเข้าไปใน ห้องส่วนตัวตรงนี้ได้ครับ นะครับ ถ้าเข้ามามันจะเป็นพื้นที่แบบนี้ครับ แล้วก็ให้เรา กดซื้อที่ดินนะครับ ต้องใช้ หนึ่งหมื่น สปีน่านะครับ ในการซื้อ ผมก็จะกดซื้อไปนะครับ นี่ครับตัวที่ดิน ทีนี้เราก็จะมีห้องส่วนตัวนะครับ แล้วก็เราสามารถกดดูที่เมนูนี้ได้ครับ ในห้องส่วนตัวก็จะมีตัว สัตว์เลี้ยงนะครับ เราสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาปล่อยได้นะครับ ในตัวของระบบสัตว์เลี้ยงก็จะมีให้อาหาร แล้วก็มี status รายชื่อสัตว์เลี้ยง ปล่อยสัตว์เลี้ยง ผสมสัตว์เลี้ยง เปลี่ยนชื่อสัตว์เลี้ยง ปล่อยสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะครับ แล้วก็ อันถัดมาจะเป็นตัว ตั้งค่า partition อันนี้ก็จะเป็นการ กำหนดว่า จะให้ที่ดินของเราครับ ตรงไหนเป็นอะไรบ้างครับ เราสามารถกด เพื่อเลือกพื้นที่เป็นบ้าน เป็นประตู เป็นหน้าต่างอะไรแบบนี้ได้นะครับ พอเรากดไปมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นการจัดการบ้านนะครับ จะมีพวกของตกแต่ง จัดการของตกแต่ง ที่อยู่ทัวร์ลำตรงนี้ครับ ตกแต่งบ้านตรงนี้ก็จะเป็น หลังคา กำแพง หน้าต่าง ประตู พื้น กำแพงภายใน แล้วก็ตัวจัดการของตกแต่งนะครับ อันนี้ก็จะมี ของตกแต่งแยกกันไปตามหมวดหมู่นะครับ ซึ่งอันนี้เราก็ต้องไปหาพวกวัตถุดิบมานะครับ ถึงจะแบบสร้างของตกแต่งได้นะครับ ก็ที่อยู่โทรัมตรงนี้ก็ ต้องมีพวก ที่ดิน ก่อนนะครับ ถึงจะแบบสามารถตั้งที่อยู่โทรัมได้ครับ ซึ่งตัวที่อยู่ก็คือตัว รหัสต่างๆที่เราเข้าไปในห้องของเพื่อนอะไรแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็ ถัดมานะครับ ก็จะเป็น จัดการสวนตรงนี้ครับ ก็จะมี จัดการของตกแต่งในสวนอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็สามารถเอาของตกแต่งอะไรแบบนี้ มาวางไว้ข้างนอกบ้านได้นะครับ แล้วก็จะมีตัว แก้ไขตรวจสอบดูสวน อันนี้ก็จะมา อีกที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่สำหรับการปลูกผักนะครับ เราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะปลูกผักอะไรแบบนี้นะครับ จะมีต้นไม้ มีสวน มีดอกไม้ ตัวดอกไม้นี่ก็เวลาปลูกจะได้เป็นตัว น้ำเกสรดอกไม้นะครับ แต่ว่าอันนี้จะ สำหรับมือใหม่จะโอเคกว่า แต่ถ้าเป็นคนที่เล่นมานานแล้วก็ไม่ค่อยปลูกกันเท่าไหร่นะครับ สำหรับตัวต้นไม้กับตัวสวนนี่ก็จะได้เป็นตัว พี ที หรือว่า point ในการทำอาหารนะครับ อาหารก็คือเป็นตัว buff นะครับ buff ของบ้าน แล้วก็ อันนี้เราก็จะกลับ ไปที่ห้องนะครับ นะครับ ที่สวน ที่เก็บเกี่ยวพืชผล ตรงนี้ถ้าเราปลูกพืชมันก็จะมีให้เรารดน้ำนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ระบบของบ้านแล้วก็ระบบของกิลด์ก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้แหละครับ ซึ่งตัว ปั๊บบ้านอันนี้ ปกติมันก็ต้องจะมีตัว ครัวก่อนนะครับ ซึ่งเราสามารถจัดการของตกแต่งตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ของใช้ในบ้านตรงนี้ครับ จะเป็นตัวเตาแก๊ส ไว้ใช้ในการสร้างบัฟบ้านนะครับ อันนี้เราก็ต้องไปหาอุปกรณ์มาสร้างเตาแก๊สก่อนนะครับ แล้วก็ บัฟบ้าน เวลาเราสร้างเตาแก๊สแล้วช่วงแรกๆจะเป็นการสุ่มบัฟบ้านให้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าเราเจอบัฟบ้านที่ถูกใจแล้วครับ เราก็ จะสามารถ สร้างบัฟบ้านไปเรื่อยๆ เพื่อเพิ่มเลเวลได้นะครับ ทำให้มัน สามารถ บัฟ ได้มากขึ้น ตามเลเวลของมันนะครับ
แล้วก็อันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับการเข้าห้องคนอื่นแบบใช้ที่อยู่โทรลัมนะครับ เราก็จะเอาตัวเลขที่ อยู่ตรงนี้ครับไปใส่ ในการค้นหานะครับ อันนี้เราจะเข้าไปที่ห้อง เอ็ม พี แล้วกันนะครับ สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ อันนี้นะครับ เราก็จะเข้าไปที่ ถึงนะครับ ออกจากห้อง กดที่สมาชิกกิลด์ก็ได้ครับ แล้วก็กดค้นหาที่อยู่ แล้วก็ ค้นหาด้วยโค้ดแบบง่าย แล้วก็พิมพ์ไป สองศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ เรากดออกเดินทางนะครับ ทีนี้เราก็จะเข้ามาที่ห้องนี้ได้แล้วครับ อันนี้ก็จะมี บับบ้านที่เขาทำไว้อยู่นะครับ เราก็กดกินได้นะครับ บางทีว่าบ้านอาจจะไม่ได้อยู่ที่เตาตรงนี้ก็ได้นะครับ อาจจะอยู่ที่ตู้เย็นแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับ
แล้วก็อันนี้จะมีเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ ก็คือตัว mage guild นะครับ เราสามารถขอการ support การผจญภัยจาก mage guild ได้ครับ ก็คือ mage guild จะไปช่วยเหลือเราระหว่างที่เราไปเล่นอยู่ตาม map ต่างๆนะครับ ซึ่งการที่จะพา mage guild ออกไปได้มันต้องใช้ orb หนึ่ง orb นะครับ เพื่อเป็นการจ้าง mage guild สามสิบ วันนะครับ อันนี้ของผมก็จะจ้างเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ซึ่งตัว mage guild นะครับก็จะมีประโยชน์ในการที่เราสามารถขายของ สามารถเปิดโกดัง แล้วก็แปรรูปวัตถุดิบจาก mage guild ใน map ไหนก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็จะไป map ข้างนอกให้ดูนะครับ นี่ครับ ตัว mage guild ก็จะตามเรามาด้วยนะครับ นะครับ เราสามารถกดขาย item ได้ สามารถกดแปรรูปวัตถุดิบได้ แล้วก็สามารถใช้โกดังได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี guild quest เราสามารถเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปในกิลด์ แล้วก็อันนี้ครับจะมีให้เลือกว่า mage guild จะคอยเฝ้าระวังหรือว่าสนับสนุนการฟื้นฟูอะไรแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ ขอบคุณครับ